เก็บมะม่วงกินกันดีกว่าเรา
เนาะแปลงแรกที่เป็นอย่างเป็นทางการ หมายความว่าแปลงนี้เราจะเก็บภาพกิจกรรมทุกกิจกรรมนะคะ เพื่อลงประชาสัมพันธ์ของอำเภอเรา
เจ้าของแปลงพื้นที่3 ไร่ 1:3วันนี้ก็คือเป็น
เอาล้มอ่ะ พี่หนึ่งไอการทำข้าวนาโยนแบบเนี้ย
ฮะ
จริงๆแล้วมันเหมาะกับใครหรือเหมาะกับข้าวแบบไหนยังไงอะ
อ๋อมันสามารถโยนได้ทุกข้าวแต่มันเหมาะสำหรับคนที่จะทำข้าวปลอดสารพิษ คือการที่เป็นต้นข้าวไปแล้วเนี่ยเราใช้น้ำอ่ะในการคุมหญ้าเราไม่ต้องฉีดสารเคมีในการที่เขาบอกว่า
อืม
ฉีดคุมค่าคุมหญ้าฉีดยาคุมอะไรเงี้ยมันลดในเรื่องของการใช้สารเคมี
อืม อ๋อ
ช่วงแรกของการลงข้าวเพราะว่าถ้าหญ้ามันขึ้นอ่ะมันก็คือมันจะไม่ได้ข้าว
อืม
วิธีเนี้ยคืออาศัยคือการเอาน้ำคุมหญ้า เพื่อลดการใช้สารเคมีเหมาะสำหรับคนที่จะทำข้าวปลอดสารพิษใช่
ปลอดสารพิษอืม
มันก็จะเป็นต้นเลย ครัวเรือนต้นแบบเรามีความ รู้สึกประทับใจอะไรกับโคกหนองนาคะในการที่เราได้ เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
ค่ะก็เริ่มแรกเลยเนาะก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาคือ ใจยังไม่ได้ชอบเรื่องเกษตรเท่าไหร่เพราะว่าอาชีพที่บ้านหลักๆคืองานก่อสร้าง
อ่า
พอเริ่มหันมาขุดโคกหนองนา เราอยากจะ ปลูกสิ่งที่เรากิน
อืม
แล้วก็กินสิ่งที่เราปลูก
อ่า
เพราะว่าหนึ่งลดต้นทุนเมื่อก่อนต้องซื้อกินทุกอย่าง
อืม
ซื้อกินทุกอย่างเลยกลายเป็นตอนนี้อยากกินอะไรซื้อมาปลูกเกิดความประทับใจเช้าเย็นเราต้องอยู่ในแปลงตลอดเพราะอะไร
อืม อืม
เกิดความผูกพันอยากเห็นการโตของต้นไม้ที่เราปลูก
อ่า
ว่าปลูกไปแล้วเราจะได้กินเมื่อไหร่
อื
และเราก็ได้กินสิ่งที่เราชอบคือหนึ่งเราไม่ได้ใช้สารเคมี
ม อ๋อใช่อันนี้
เราปลูกโดยธรรมชาตินะคะใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกในการใส่ต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่า
อืม
เรากินของที่เราไม่ใช้สารเคมีอายุของเราน่าจะยืนยาวมากกว่านี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะเราต้องดูแลสุขภาพ
การไปตลาดก็ลำบากนะ
ใช่การไปตลาดก็คือเราจะปลูกผักไว้กินเองทุกอย่างปลูกสมุนไพรไว้กินเองทุกอย่างเลยตอนนี้ค่ะ
อืม
ก็เริ่มปลูก เริ่มเห็นความเติบโตของต้นไม้แล้ว มันมีความสุขอะค่ะ เห็นท้องนามีข้าว ในสวนมีผลไม้มีผักที่เราปลูกทุกอย่างนะคะ
อา
เริ่มมีความสุขและก็อยากแนะนำให้คนอื่น
อา ทำอย่างกับเราบ้างอืม
ปลูกบ้างนั่นแหละค่ะว่ามันเป็นโครงการที่ดีค่ะ แล้วก็มีประโยชน์โดยที่
อืม
โครงการนี้เจ้าหน้าที่ก็สนใจเด็กที่มาช่วยเราในแปลงโคกหนองนาก็สนใจก็ทำให้อยากเชิญชวนให้คนอื่น มาปลูกโคกหนองนาเหมือนเราอย่างเงี้ยค่ะ ดีมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในครัวเรือนต้นแบบนะคะการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเศรษฐกิจใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลค่ะ